จังหวัดราชบุรี ประชุมสรุปผลดำเนินงานตามนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติประจำสัปดาห์ เมื่อบ่ายวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดราชบุรี นายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานการประชุมคณะทำงานศูนย์เฉพาะกิจจังหวัดราชบุรี เพื่อสนับสนุนการรักษาความสงบแห่งชาติ เพื่อสนับสนุนผลการดำเนินงานในรอบสัปดาห์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติตามนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ทั้งนี้คณะทำงานฝ่ายต่างๆ ได้รายงานการทำงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อาทิ การชี้แจงทำความเข้าใจการควบคุมอำนาจรัฐ มาตรการป้องกันการสร้างสถานการณ์ การระงับการชุมนุมทางการเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีกล่าวในที่ประชุมว่า จังหวัดราชบุรีได้จัดเวทีเสวนาเพื่อแสดงความคิดเห็นตามแนวทางการปฏิรูปใน สิบเอ็ด ประเด็น ซึ่งในขณะนี้กำลังรวบรวมข้อคิดเห็นในการเสวนาเพื่อรายงานต่อกระทรวงมหาดไทยและคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพื่อสรุปประเด็นภาพรวมทั้งประเทศอีกครั้ง ทั้งนี้พันเอกเอกธนาเสลานนท์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี ได้ขอความร่วมมือในอำเภอทุกแห่งและเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ห้ามหรือยับยั้งกลุ่มมวลชนในพื้นที่รับผิดชอบที่ต้องการเคลื่อนไหวทุกรูปแบบ เพราะช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของการห้ามชุมนุมอยู่ ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติอย่างเด็ดขาด เพราะอาจจะไม่เป็นผลดีต่อประชาชนและประเทศชาติ จึงขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทุกหน่วยงานให้ปฏิบัติตามกันอย่างเคร่งครัด อธิบดีกรมป่าไม้ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ป่าที่มีการยึดครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ อธิบดีกรมป่าไม้ ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่ป่าที่มีการบุกรุก จากที่มีผู้ร้องเรียนไปยังกรมป่าไม้ที่มีการยึดครอบครองพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยมีพลตรีชาติชายขันสุวรรณ ผู้บัญชาการจังหวัดทหารบกราชบุรี นายณรงค์ศักดิ์เฉลิมเกียรติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พันเอกเอกธนาเสลานนท์ รองผู้อำนวยการรักษาความสงบภายในจังหวัดราชบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่ที่มีการบุกรุกป่าในเขตบริเวณด้านทิศใต้ของอ่างเก็บน้ำสำนักไม้เต็ง ซึ่งตั้งอยู่ในท้องที่หมู่ที่ หก ตำบลอ่างหิน อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เจ้าของที่คือนายสิทธิเดช สิริจินดาพันธ์ ได้นำหลักฐานการได้มาของที่ดินทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินและเอกสารสิทธิ์ที่มีการครอบครอง มาให้เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบ เดิมที่ดินพื้นที่แห่งนี้ได้มีการไถ่ถอนมาจากธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่มีการซื้อขายหลายครั้งจนมาถึงบุคคลสุดท้ายที่มีการซื้อขาย จึงได้กลายเป็นปัญหาจากการบุกรุกป่าสงวนในครั้งนี้ซึ่งเจ้าของที่ได้มีการปลูกสร้างปลูกพืชคลุมดินประเภทมันสำปะหลังในพื้นที่ มีการขุดคลองภายในบริเวณ และได้มีการถมที่ยื่นไปในบริเวณอ่างเก็บน้ำสำนักไม้เต็งล้ำลงไป ซึ่งเป็นพื้นที่ของกรมชลประทานขอใช้ประโยชน์ป่าสงวนแห่งชาติ จากกรมป่าไม้จำนวนสองแปลง จึงทำให้ทางกรมชลประทานถือว่าเป็นการบุกรุกพื้นที่ป่า จึงได้ทำการยื่นหนังสือฟ้องร้อง ในกรณีที่มีการบุกรุกพื้นที่อ่างเก็บน้ำสำนักไม้เต็งดังนั้นทางเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจสอบของชลประทานและตรวจสอบการระวางโฉนดที่ดินพื้นที่นี้ ซึ่งอยู่นอกเขตพื้นที่แปลงที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ อีกทั้งยังได้มีการทำการขุดถมดินทำคันกั้นน้ำและไถพรวนในพื้นที่ดังกล่าว โดยตนเข้าใจผิดว่าเป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ของบริษัท ทางเจ้าหน้าที่กรมชลประทานจึงได้ติดป้ายประกาศให้หยุดถมดินทำคันกั้นน้ำและไถพรวนดินในพื้นที่ดังกล่าว เพื่อเป็นการป้องกันในการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติและจะส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสาร และจะมอบให้สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สิบราชบุรี ไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องว่าถูกต้องหรือไม่
นามบริษัทครับ
บริษัทอะไรนะ
บริษัทตอนนี้ผมซื้อในนามทรัพย์พเนียงครับ ก็มีคนไปร้องเรียนนะครับ ว่าผมบุกรุกด้วยข้อเหตุหนึ่งสองสามสี่หนึ่งบุกรุกป่าอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็มาโชว์เจ้าหน้าที่เราไม่ได้บุกเรามีโฉนด
คือคือคือสุดใจเพราะว่ามันมีโฉนดมีมีจ่าย
ใช่ครับ แล้วมันก็ติดน้ำแต่ติดน้ำเราไม่รู้เนี่ยแล้วอ่างของผมเนี่ยมันติดตรงไหน
ใช่
แต่ละแปลงร้อยกว่าไร่ร้อยกว่าไร่
อืมก็คือรวมๆกัน
รวมๆกันติดต่อกันหมดนะครับ รวมแล้วก็สามพัน สองพันแปดร้อยไร่ที่เป็นโฉนดนะครับ ทางธนาคารธนาคารเขาจะรับจำนองเขาต้องตรวจสอบ เราเชื่อมั่นตรงนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วเป็น ธนาคารระดับต้นๆ
อืม
นะครับ เราก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหา
วันนี้นะครับเนื่องจากมีสถานการณ์เรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่าตัดไม้ทำลายป่าทั่วประเทศ ก็มี คำสั่งนะครับของคณะคสช.นะครับที่ หกสิบสี่ ทับสองห้าห้าเจ็ด แล้วก็ หกสิบหกทับสองห้าห้าเจ็ด นะครับให้ทุกหน่วยการนะครับช่วยกันบูรณาการในการแก้ไขปัญหา โดยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ซึ่ง นับตั้งแต่มีประกาศนะครับจนถึงปัจจุบัน ก็มีการดำเนินการจับกุม ผู้บุกรุกพื้นที่ป่าและก็ตัดไม้เนี่ยทั่วประเทศ โดยเป็นการทำงานร่วมกันทุกฝ่ายนะครับทั้งในส่วนของทางทหารตำรวจฝ่ายปกครอง ป่าไม้นะครับทั้งกรมป่าไม้แล้วก็ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวมไปถึงกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง แล้วก็ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดูแลพื้นที่ป่านะครับรวมทั้งอาจจะมี พื้นที่ที่มาขอใช้ประโยชน์จาก ของกรมป่าไม้นะครับอย่างเช่นทางกรมชลประทาน แล้วก็รวมทั้ง สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรหรือสปก.รวมไปถึง หน่วยงานที่มีที่ดินที่บางครั้ง พวกเรามองเห็นเป็นสภาพป่าแต่ไม่ใช่เป็นที่ของกรมป่าไม้หรือกรมอุทยานแห่งชาติก็คือที่รัฐพัสดุ ซึ่งดูแลโดยกรมธนารักษ์นะครับซึ่งอาจจะส่งให้กับทางทหารหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแล ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็น ส่วนสำคัญในช่วงนี้ที่เราจะพยายามเข้ามาจัดระเบียบ ในการที่จะดูในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับการบุกรุกทั้ง คนที่ มีที่ดินทำกินอยู่แล้วหรือรวยๆนะครับเข้ามาบุกรุกพื้นที่ แล้วก็คนที่อาจจะเป็นคนยากจนที่ไม่มีที่ทำกิน
ของเจ้าที่ ป่าไม้นะครับของกรมป่าไม้ของเจ้าที่นะครับรวมทั้งอาจจะเป็นของส่วนของกรมอุทยานด้วยนะครับ ก็ให้ความร่วมมือเต็มที่นะครับ
นะครับ ก็อย่างที่ท่านอธิบดีได้กล่าวไปแล้วก็คงเราคงจะให้ความร่วมมือแล้วก็ดำเนินการไปให้ตามกฎหมายนะครับตามระเบียบ โดยคำนึงถึงเกี่ยวกับเรื่องความเดือดร้อนของประชาชน
มีการแจ้งข้อหาแล้วดำเนินการตามมูลฐานความผิดเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเดี๋ยวจะได้ประสานงานกันครับ
ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยการบุกรุกค่อนข้างจะน้อย เพราะเราได้บล็อกพื้นที่ไว้ไว้หมดแล้ว แล้วก็ได้ สนับสนุนจากกำลังของทหารในพื้นที่จังหวัดราชบุรีเป็นอย่างดีนะ
เกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรี เปิดโครงการส่งเสริมการบริโภคและใช้วัสดุสินค้าคิวจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ เดอะโลคัลลี่ราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการบริโภคและใช้วัสดุสินค้าคิวจังหวัดราชบุรีนำโดย นายณรงค์ศักดิ์เฉลิมเกียรติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พลตรีชาติชัยขันสุวรรณ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี นายเสียงศักดิ์พิสิทธิ์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรี ร่วมกับอำเภอโพธาราม เทศบาลตำบลดอนทราย เทศบาลบ้านสิงห์ เกษตรอำเภอโพธาราม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลดอนทรายบ้านสิงห์ และกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษหนองศาลา ร่วมจัดโครงการส่งเสริมการบริโภคและใช้วัสดุสินค้าคิวจังหวัดราชบุรี โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่ เพื่อให้การผลิตสินค้าเกษตรดำเนินการตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำ มีความปลอดภัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น อีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมแหล่งจำหน่ายสินค้าคิว ให้เป็นที่รู้จักและยอมรับของผู้บริโภค โดยจะให้มีการจัดตั้งโครงการ ร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัย เลือกใช้สินค้าคิว จังหวัดราชบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด มีการตรวจรับรองสถานที่จำหน่ายสินค้าเกษตรคุณภาพ มาตรฐานอาหารปลอดภัย เพื่อให้ผู้บริโภคได้มีโอกาสได้บริโภคสินค้าที่มีความปลอดภัย ทั้งที่ผ่านการรับรองและมีการรับรองตนเองผ่านร้านอาหาร โดยมีร้านอาหารที่ผ่านการตรวจรับรองจำนวน สิบเอ็ด ร้าน ได้แก่ ครัวลาบเป็ด ครัวเกลือแล ครัวม่อนไข่ เวียดนาม ลองแล มิสเตอร์สุกี้ จุ่มแซบ ครัวจัดจ้าน ร้านลุงเล็ก สเต็กป้าอ้วน ร้านเรากันเอง และกุ้งย่างบางแพ ทั้งหมดล้วนเป็นร้านอาหารที่ใช้วัตถุดิบปลอดภัย เลือกใช้สินค้าคิว โดยทางเดอะโลคอลลี่ราชบุรี จะเป็นร้านจำหน่ายสินค้ากลุ่มโอท็อป วิสาหกิจชุมชนและกลุ่มแม่บ้านของจังหวัดราชบุรี โดยความร่วมมือของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรี และร้านอัมพรมะเขือเทศราชินี เพื่อให้กลุ่มองค์กรต่างๆ มีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าอย่างเต็มรูปแบบ และยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายใหม่ ได้แสดงศักยภาพ เพื่อพัฒนาสินค้าขึ้นสู่ระดับมาตรฐาน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้คนในท้องถิ่นมีงานทำ มีรายได้ ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ต่อไป
โอกาสอันดีนะครับในโครงการส่งเสริมการบริโภค และใช้นะครับวัตถุดิบหรือใช้สินค้าคิวกัน นะครับผมอยากจะมอบนโยบายท่านเกษตรและก็พวกเราในการดำเนินการสินค้าคิวเนี่ยนะครับการที่จะขับเคลื่อนสินค้าเกษตรปลอดภัย นะครับให้ไปสู่เป้าหมายที่เราจะเป็นผู้นำเราไม่ได้แค่ผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยนะครับวิสัยทัศน์ของเราแต่จังหวัดราชบุรีของเราเนี่ยจะเป็นผู้นำเกษตรปลอดภัย จากนโยบายของกระทรวงเกษตร จากวิสัยทัศน์ของจังหวัดราชบุรี ก็ควรจะส่งเสริมให้มีกิจกรรมเกษตรปลอดภัยวันนี้การเปิดร้านลองคอลี่ราชบุรีนะครับก็เป็นการตลาดอีกช่องทางหนึ่ง และไม่ใช่แค่เพียงเปิดแค่ร้านเป็นสัญลักษณ์เท่านั้น ท่านก็จะต้องมีกิจการส่งเสริม การขาย
ขอเสียงปรบมือนะครับขอเสียงปรบมือนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
โครงการกิจกรรมตามนโยบายแห่งรัฐ มหกรรมรวมพลังองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ ร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และจังหวัดทหารบกราชบุรี สร้างสุขสู่สังคมด้วยใจเดียวกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ ศาลาอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ กิจกรรมตามนโยบายแห่งรัฐ มหกรรมรวมพลังองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ ร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และจังหวัดทหารบกราชบุรี สร้างสุขสู่สังคมด้วยใจเดียวกัน นำโดยพันเอกชวลิตพงษ์พิทักษ์ รองผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอน นายอำเภอเมืองราชบุรี รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทัศนีลัคนาพิชนชัด ที่ปรึกษาชมรมคนรักในหลวง ภายหลังการเข้าควบคุมการปกครองประเทศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะหัวหน้าคณะคสช.เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์ขึ้นในทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศ กิจกรรมภายในงานมีการจัดเวทีเสวนาการสร้างความสมานฉันท์ภายใต้หัวข้อ ประชาชนจังหวัดราชบุรีจะมีส่วนร่วมสร้างความสุขในสังคมไทยอย่างไร พร้อมทั้งการจัดกิจกรรมจากบูธต่างๆ ซึ่งมหกรรมรวมพลังองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ ร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และจังหวัดทหารบกราชบุรี สร้างสุขสู่สังคมด้วยใจเดียวกัน ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่มีการบูรณาการและดำเนินกิจกรรมคืนความสุขสู่ประชาชนที่หลากหลาย นับได้ว่าเป็นแนวทางที่ดีแนวทางหนึ่ง ในการร่วมกันแก้ไขปัญหาสังคมที่กำลังอ่อนแอ ร่วมคืนความสุขให้กับคนในชาติ และร่วมสร้างบรรยากาศที่ดีในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ เพื่อสร้างสังคมไทยที่สงบสุขร่มเย็น และเต็มไปด้วยรอยยิ้มกลับคืนมา
การจะทำให้ ชีวิตของพี่น้องชาวราชบุรีมีคุณภาพดี นี่คือการสร้างสุข นะครับได้รับการดูแลอย่างมีมาตรฐาน
ชาวเมืองราชบุรีฮือฮา พบหินสีดำกลางไร่อ้อย เชื่อว่าเป็นอุกกาบาต เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา มีชาวบ้านแจ้งว่า พบเห็นอุกกาบาตตกในไร่อ้อย บริเวณถนนเส้นทางราชบุรีจอมบึง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหินกอง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ได้ลงพื้นที่ไร่อ้อย หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหินกอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เพื่อตรวจสอบหาข้อเท็จจริง พบชาวบ้านกำลังยืนมุงดูหลุมขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่บริเวณข้างไร่อ้อย ที่บริเวณหลุมมีสะเก็ดหินสีดำ ขนาดเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง กระจัดกระจายไปทั่ว และบริเวณพื้นดินก็มีร่องรอยถูกไฟไหม้ นายประยงศรีม่วงอ่อน ชาวบ้านบริเวณดังกล่าวเล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณ สอง ปีที่ผ่านมา บริเวณนี้เกิดฟ้าผ่าอย่างแรงจนสายไฟแรงสูงขาด และมีไฟลุกไหม้บริเวณดังกล่าว แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะชาวบ้านคิดว่าเป็นเพียงปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ จนกระทั่งเมื่อประมาณ สอง วันที่ผ่านมา มีคนมาพบก้อนหินสีดำ กระจัดกระจายอยู่ในบริเวณไร่อ้อย และบริเวณพื้นดิน ยังพบร่องรอยไฟไหม้ เมื่อชาวบ้านนำจอบและเสียมมาขุดให้ลึกลงไป ก็พบก้อนหินขนาดใหญ่สีดำฝังอยู่ส่วนสะเก็ดก้อนหินบางก้อนมีขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้าง โดยจะมีลักษณะสีดำ แข็งและมีน้ำหนักมาก และเมื่อชาวบ้านขุดลึกลงไปอีก ก็ยังพบหินก้อนใหญ่ฝังอยู่ และขณะที่ชาวบ้านกำลังขุดหินอยู่นั้น ได้เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดขึ้น ยิ่งทำให้ชาวบ้านฮือฮาว่าก้อนหินที่พบมีความศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ จึงลองเก็บมาดู ก็พบว่าลักษณะคล้ายกับก้อนตะกั่วแต่เมื่อนำไปขายแล้ว คนรับซื้อบอกไม่ใช่ตะกั่ว แต่อาจเป็นอุกกาบาต จึงไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทรัพยากรธรณีจังหวัดราชบุรีทราบ และรอเจ้าหน้าที่มาทำการตรวจสอบต่อไป
ไม่ให้ชื่อว่าเป็นอะไรยังไง
อ๋อก็ของพวกนี้จะเป็นต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการดูในการชมต่างๆนะครับ ถ้าก็อย่าไปงมงายนะครับถ้าเชื่อว่าเป็นอุกกาบาตก็คงไม่มีอะไรนะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเข้าใจว่าอุกกาบาตคงตกมาในโลกวันวันหนึ่งเป็นพันๆชิ้นนะฮะนะครับตามหลักวิทยาศาสตร์ของเขาอะนะครับก็ต้องเตือนพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องอย่างนี้ถ้าเป็นอุกกาบาตจริงอย่างที่เราเข้าใจกัน ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องของเทวดาอารักษ์อะไรนะครับที่จะมาให้หงให้หวยนะครับ ขอให้ขอให้ขอให้เข้าใจไว้เป็นอย่างนั้นนะครับ
ก้อนที่เนี้ยไปบ้านได้ไหม
อะไรนะครับ
เอากลับไปบ้านได้
กลับไปบ้านได้ไหมถ้าพี่เก็บอยู่ในมือพี่แล้วก็เชิญนะครับ
ไม่บาปไหมบาปไหม
อะไรนะ
บาปไหม
ไม่บาปอะครับไม่บาปอะครับผมคิดว่าเป็นเรื่อง
ไม่บาปขอค่ะ ไปอัน
น่าจะเป็นเรื่องเหตุการณ์ความธรรมชาตินะให้เดานะครับเป็นเรื่องเหตุการณ์แต่ก็ต้องรอให้นักธรณีวิทยาให้ผู้เชี่ยวชาญที่ทางด้านนี้เข้ามาดูนะครับอันนี้ก็ต้องขอกราบเรียนทุกท่านไว้ว่า ว่าอย่าเพิ่งไปสันนิษฐานอย่าเพิ่งไปเชื่องมงายอะไรมากมายนะครับครับและอันนี้ก็ลองเก็บไว้นะครับอย่าไปเก็บไปอะไรเขาให้กรมทรัพยากรเข้ามาดูครับ
โรตารี่ปั่นหญ้า มันคนปั่นมันไม่
การแข่งขันฟุตบอลเก้าก้นของเยาวชนและประชาชนตำบลดอนตะโก เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามฟุตบอลโรงเรียนวัดบ้านใหม่นครบาล คู่เวลา สิบนาฬิกา บ้านดอนตะโกหมู่ในหมู่สาม พบกับสิทธิบุรีหมู่ห้าหมู่หก คู่นี้ก็ผ่านเข้ารอบไปแล้วด้วยกันทั้งคู่ ใครชนะก็จะเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม B เล่นกันแบบสูสี เป็นทางด้านบ้านดอนตะโกหมู่ในหมู่สาม เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทำให้บ้านดอนตะโกหมู่ในหมู่สาม ผ่านเข้ารอบไปเป็นที่หนึ่งของกลุ่มคู่เวลา สิบสองนาฬิกา บ้านเขาแก่นจันทร์หมู่สอง พบกับบ้านเขาลอยหมู่เจ็ด คู่นี้ก็มีสิทธิ์เข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ของกลุ่ม A เป็นทางด้านบ้านเขาแก่นจันทร์หมู่สอง ทำประตูออกนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนทางด้านบ้านเขาลอยหมู่เจ็ดมาตามตีเสมอได้ จบเกมเสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทำให้บ้านเขาลอยหมู่เจ็ดผ่านเข้ารอบด้วยคะแนนที่มากกว่า คู่เวลา สิบสามนาฬิกา บ้านเขาแง้หมู่แปด พบกับบ้านก๊อตหมู่เก้าคู่นี้ก็มีสิทธิ์เข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ของกลุ่ม A เล่นกันแบบสุดมัน ก่อนที่จะเป็นบ้านเขาแง้มหมู่แปด ที่เล่นได้เหนือกว่า เอาชนะไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง ผ่านเข้ารอบได้สำเร็จ การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสี่ ราชันมังกร เปิดบ้านต้อนรับ กิเลนผยอง เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสี่ ราชันมังกร ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด เริ่มเกมครึ่งแรก ทั้งสองทีมเปิดเกมแรกกันอย่างสุดมัน สิบห้า นาทีผ่านไปเกมโดยรวมยังค่อนข้างสูสีกัน ทั้งสองทีมอาศัยเกมแดนกลาง ไล่บี้ดักจังหวะกันซะส่วนใหญ่ ยังไม่มีโอกาสทำประตูกันมาก นาทีที่ ยี่สิบ เฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส ได้จังหวะสับไกนอกกรอบเขตโทษ แต่ไม่เข้ากรอบ นาทีที่ ยี่สิบสาม สารัชอยู่เย็น กองกลาง เอส ซี จี เมืองทอง ได้โอกาสสับไกนอกกรอบเขตโทษ บอลเฉี่ยวเสาออกไปนิดเดียว นาทีที่ ยี่สิบแปด เอส ซี จี เมืองทองขึ้นนำ หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากจังหวะที่วุฒิชัยทาทอง กองหลังหลุดเข้าไปจบสกอร์ง่ายๆ นาทีที่ สามสิบห้า ราชันมังกรมาตามตีเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่งได้สำเร็จ จากการยิงนอกกรอบเขตโทษของเกกินางาสโตะ จากการเปิดบอลทางฝั่งซ้ายของเอกลักษณ์ทองจิต จบครึ่งแรกเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง กลับมาเริ่มเกมกันในครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบสอง เฮอร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส หลุดเข้าไปซัดประตูให้เจ้าถิ่นราชบุรีพลิกนำ สองประตูต่อหนึ่ง จากจังหวะผิดพลาดของฮาริดบอต้า กองหลังตัวใหม่ของ เอส ซี จี เมืองทอง แต่นาทีที่ ห้าสิบสาม เอส ซี จี เมืองทองก็มาตีเสมอได้อย่างรวดเร็วจากลูกเตะมุมทศพลลาเทศ กองหลังตัวเก่งเติมขึ้นมาโหม่งให้ทีมเยือนไล่ตีเสมอ สองประตูต่อสอง นาทีที่ เจ็ดสิบสาม เจ้าถิ่นราชบุรีเกือบได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะฟรีคิก ดักลาสคาโดโซโฉบเข้ามาโหม่ง แต่โดนวิษณุศักดิ์แก้วเรืองนายทวารทีมเยือนปัดออกหลังไปได้ ช่วงท้ายเกมทั้งสองทีมเปิดเกมแลกกันอย่างสนุก แต่ทำอะไรกันไม่ได้ จบเกมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปแบบสุดมัน สองประตูต่อสอง
Yeah, I think that uh, we do a very good game. Um, we, we was very close, very close to, to get the three points, but we know that the set pieces in defense today was was very, very important because we, we know that uh, Muangthong has very tall players that go very well to, to the set pieces in offensive set pieces, and then for me was one of the keys of the of the match. And in this situation we lose we lose two points, but I am I am very happy with the with the performance of the team. I think that we deserve we deserve uh, maybe the three points, but the most important is the, the job. No, the job of the players was so good. They was defending well in attacking. They have the concepts very clear in order to, to score goals, and I am so happy with the with the job to the players. And from here, congratulations to the players because uh, today they do they did a, a very good game.
ครับสำหรับเกมนี้นะครับแน่นอนครับก็เสียดายนะครับแต่ว่า ทุกคนวันนี้เล่นกันได้ดีมากนะครับสำหรับผู้เล่นของริคาโดแล้วก็ เขาเขาตระหนักดีครับว่า set piece ของเมืองทองเนี่ย เป็นอะไรที่น่ากลัวอยู่แล้วแล้วเราก็มาเสียนะครับในจังหวะที่ set piece แต่ว่าวันนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับแล้วก็สองประตูที่ได้มานั้นค่อนข้างที่จะพอใจแล้วก็ happy ครับสำหรับผลผลเสมอมาแต่ว่าก็ก็พูดถึงก็เสียดายอยู่ครับที่แทนที่จะได้เป็นสามคะแนนแต่กลับมาได้หนึ่งคะแนนครับก็ก็ชื่นชมลูกทีมครับวันนี้ทำการบ้านแล้วก็ทำงานกันได้ดีครับ Thank you very much.
Okay, ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ติดตามรับชมข่าวสารย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท HCBB ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอช ซี ที วี เชน สอบถามพื้นที่ให้บริการได้ที่ ศูนย์ สาม สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก แปด หนึ่ง สอง สี่ แปด